คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น ประสบการณ์หลอนในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนผืนป่าแห่งหนึ่ง ในจังหวัดนครราชสีมานะครับ โดยที่ในตอนนั้น คล้ายกับว่าเจ้าของเรื่องจะเดินทางไปเที่ยวที่บ้านเพื่อน ซึ่งบ้านเพื่อนก็อยู่ติดกับเขตป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก และด้วยความที่เจ้าของเรื่อง ซึ่งเป็นอดีตทหารที่เคยใช้ชีวิตในป่ามาพอสมควร เขาจึงอยากเดินทางเข้าไปค้างแรมในป่าแห่งนั้นดูสักคืน ซึ่งการไปค้างแรมในป่าครั้งนั้นของเขา มันได้มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นครับ จนทำให้คนที่ไม่ค่อยเชื่อกับเรื่องลี้ลับ กลายเป็นคนที่หันมาเชื่อเรื่องพวกนี้อย่างสนิทใจ กับเรื่องที่มีชื่อว่า ป่าเล่าเรื่อง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับเรื่องราวหลอนๆของคุณวีน ซึ่งเขาได้ถ่ายทอดเอาไว้ในรายการ The Ghost Radio เมื่อประมาณ สี่ ปีที่ผ่านมานะครับ โดยที่เหตุการณ์ทั้งหมดภายในเรื่อง มันเกิดขึ้นบนผืนป่าในจังหวัดนครราชสีมา หรือจังหวัดโคราชนั่นเอง ซึ่งคุณวีนไม่ขอกล่าวถึงชื่อสถานที่ ตำบล และอำเภอที่เกิดเหตุภายในเรื่องนะครับ เนื่องจากหากบอกออกไป ท่านผู้ชมหลายท่านอาจทราบได้เลยว่าผืนป่าแห่งนั้น มันเป็นผืนป่าแห่งไหน วันนี้ผมจึงขอหยิบยกเอามานำเสนอในรูปแบบของเล่าไปหลอนไปให้ทุกท่านได้รับฟังกันอีกตามเคยนะครับ และหากท่านใดที่ยังไม่เคยฟังต้นฉบับแล้วก็ ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปให้อีกเหมือนเดิมนะครับ โดยเหตุการณ์ทั้งหมดภายในเรื่อง ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คุณวีนเล่าว่า ในช่วงที่เกิดเรื่อง คุณวีนกะว่าจะเดินทางไปเที่ยวบ้านเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ที่จังหวัดโคราช โดยเขาได้โทรไปนัดแนะกับเพื่อนคนนั้น ซึ่งเพื่อนเขาก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ พอคุณวีนเดินทางไปถึงที่บ้านเพื่อน เขาก็พบว่าบ้านของเพื่อนเขา มีบรรยากาศที่ดีเอามากๆ คือในละแวกหมู่บ้านที่เพื่อนอาศัยอยู่ มันจะติดอยู่กับชายป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งมันทำให้คุณวีนได้เสพบรรยากาศของธรรมชาติและป่าไม้ที่สวยงามอุดมสมบูรณ์อย่างเต็มที่ และพอได้เห็นดังนั้น ด้วยความที่คุณวีนเป็นอดีตทหาร ที่เคยผ่านการฝึกการดำรงชีพในป่ามามากพอสมควร เขาจึงเกิดความคิดที่ว่า อยากจะเข้าไปเที่ยวในป่าและนอนค้างแรมในป่าแห่งนั้นดูสักคืน เพื่อที่เขาจะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศของป่าแห่งนั้นได้อย่างแท้จริง หลังจากที่คิดได้ดังนั้น คุณวีนก็เลยบอกเพื่อนของเขาไปประมาณว่า พรุ่งนี้เขาอยากจะเข้าไปเดินเที่ยวในป่า และนอนค้างในป่าแถบที่ติดกับหมู่บ้านของเพื่อนดูสักคืน และถ้าหากว่าผ่านไปสองวัน เพื่อนยังไม่เห็นคุณวีนเดินทางกลับออกมาจากป่า ก็ให้เพื่อนจัดคนเข้าไปตามหาเขาได้เลย เนื่องจากคุณวีนเข้าใจดีว่าผืนป่าทุกหนทุกแห่ง ถึงแม้จะมีเสน่ห์และความสวยงามมากแค่ไหนก็ตาม แต่ป่ายังไงก็เป็นป่าอยู่วันยังค่ำ นั่นก็คือความอันตรายที่แฝงอยู่ในผืนป่า หากว่าเราไม่ได้ระวังหรือพลาดไปแค่นิดเดียว ก็อาจจะไม่มีโอกาสได้กลับมาแก้ตัวอีกเลย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่คุณวีนได้แจ้งกับเพื่อนไปแบบนั้น เช้าวันต่อมา คุณวีนก็ได้เริ่มเดินทางจากบ้านเพื่อนตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมง ซึ่งหากนับจากเขตหมู่บ้านของเพื่อนออกมา เขาจะต้องเดินเท้าเข้าไปอีกประมาณสองกิโล กว่าจะเข้าไปถึงเขตชายป่าแห่งนั้น คุณวีนใช้เวลาเดินเท้าเข้าไปประมาณชั่วโมงกว่าๆ จนกระทั่งเวลาสี่โมงเย็น คุณวีนก็เดินเข้าไปจนถึงเขตชายป่าแห่งนั้นจนได้ ก่อนที่การผจญภัยของเขาจะได้เริ่มขึ้น นั่นก็คือการเดินเข้าไปเที่ยวในป่าเพียงลำพัง ต้องขอบอกก่อนนะครับ ว่าโดยส่วนตัวของคุณวีนแล้ว เขาเป็นคนที่มีความเชื่อในเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คือคุณวีนคิดว่าเรื่องพวกนี้บางเรื่องมันยังเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ เขาจึงไม่ได้มีความเชื่อเรื่องพวกนี้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตอนนั้นคุณวีนยืนสำรวจตัวเองอยู่สักพัก ก่อนที่เขาจะคิดในใจประมาณว่า เขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว คงไม่มีอะไรหรอก นอกจากนี้เขายังนึกถึงในตอนที่เขาเป็นทหาร ซึ่งเขาก็ถูกฝึกร่างกายและจิตใจไม่ให้หวาดกลัวเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว และการกระทำแบบนั้นของเขา ก็เพื่อสร้างความมั่นใจและความเข้มแข็งในจิตใจ ก่อนที่เขาจะเริ่มเดินเข้าไปในป่าเพียงคนเดียว ซึ่งในตอนนั้นคุณวินก็ไม่ได้แสดงพฤติกรรมที่เป็นการลบหลู่ต่อผืนป่าแต่อย่างใดนะครับ คุณวินเดินมุ่งหน้าเข้าไปในป่าเรื่อยๆ จนเวลาล่วงเข้าสู่ช่วงประมาณหกโมงเย็นกว่าๆ ซึ่งตลอดเส้นทางที่เขาเดินเข้าป่าไปเนี่ย ทุกๆสิบห้าเมตร เขาจะทำตำหนิไว้เป็นจุดๆ ซึ่งการทำตำหนิดังกล่าว ก็เพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์ในการป้องกันไม่ให้เขาหลงป่า โดยคุณวีนจะใช้วิธีการเอาเถาวัลย์ไปพันกับต้นไม้ที่อยู่ตามข้างทาง ในจุดที่เขาสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน และในทุกครั้งที่เขาเดินเลยออกจากจุดนั้นมาประมาณ สามสิบ เมตร เขาจะเดินย้อนกลับมาดู ว่าตำหนิที่ทำเอาไว้ เขายังสามารถมองเห็นมันได้อยู่หรือเปล่า ซึ่งเขาจะทำแบบนี้วนไปตลอดเส้นทางที่เขาเดินเข้าไปในป่าเลยนะครับ คุณวีนบอกว่าจากจุดที่คุณวีนเริ่มเดินเข้าไปในป่า ก็คาดว่าระยะทางน่าจะประมาณสองกิโลกว่าๆได้ จนกระทั่งเวลาก้าวเข้าสู่ช่วงประมาณหนึ่งทุ่ม บรรยากาศความมืดมันก็เริ่มเข้าปกคลุมผืนป่า ซึ่งในขณะเดียวกันก็เป็นจังหวะที่คุณวีนเดินย้อนกลับไปดูตำหนิที่ทำเอาไว้ แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ คุณวีนบอกว่าเขากลับมองไม่เห็นตำหนิที่เขาทำเอาไว้เลยครับ และนอกจากการที่เขามองไม่เห็นตำหนิแล้ว ต้นไม้ที่เขาทำตำหนิเอาไว้ มันก็เหมือนจะหายไปด้วยครับ และด้วยประสบการณ์ของอดีตทหารอย่างเขา มันก็ทำให้เขามั่นใจมากๆ ว่าเขาไม่น่าจะเดินผิดเส้นทางหรือหลงป่าอย่างแน่นอน แต่พอเขาหยิบเข็มทิศขึ้นมาดู ก็พบว่ามันทำทีท่าเหมือนจะใช้งานไม่ได้ คุณวินเริ่มสังเกตบรรยากาศรอบๆตัวที่เดินผ่านมา ก่อนที่เขาจะพบว่าเส้นทางเหล่านั้นมันเปลี่ยนไปหมดเลยครับ คือไม่มีอะไรเหมือนเดิมสักอย่าง แต่เขาก็ยังไม่ได้นึกถึงเรื่องลี้ลับหรืออะไรพวกนี้นะครับ เขาได้แต่คิดว่าอาจจะเป็นไปได้ ที่เขาจะตื่นเต้นมองนู่นมองนี่เพลินไปหน่อย จนทำให้เขาเดินหลงทิศหลงทางไปเองหรือเปล่า ความมืดที่เข้าปกคลุมผืนป่าในเวลานั้น มันทำให้คุณวีนไม่อยากคิดอะไรมาก ก่อนที่คุณวีนจะลองสำรวจบริเวณโดยรอบจุดที่เขายืนอยู่ แล้วก็พบว่าบริเวณดังกล่าว มันเหมาะสมดีที่จะใช้เป็นจุดค้างแรม ประกอบกับที่แถวๆนั้น มันก็มีต้นไม้ที่เหมาะแก่การผูกเปลนอนอยู่พอดี คุณวีนจึงตัดสินใจเคลียร์พื้นที่ แล้วลงมือจัดแจงผูกเปลทำที่พัก ทำแนวกั้นไฟและก่อไฟ หุงหาอาหาร และหลังจากที่เขาจัดการตัวเองเสร็จเรียบร้อย คุณวินก็ลงไปนอนเล่นพักผ่อนในเปลที่เขาผูกเอาไว้ ขณะที่คุณวินกำลังนอนเล่นอยู่นั้น ในจิตใจก็ยังไม่ได้เกิดความหวาดกลัวอะไรนะครับ เวลาในตอนนั้นน่าจะประมาณสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่ม แล้วทันใดนั้นเอง คุณวินก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ซึ่งมันเป็นเสียงคล้ายกับฝีเท้าของสิ่งมีชีวิต โดยที่เสียงดังกล่าว มันดังอยู่รอบๆบริเวณที่พักของเขาครับ แวบแรกคุณวีนก็คิดว่าคงจะเป็นเสียงของสัตว์ป่า แต่พอฉงนใจนึกขึ้นมาได้อีกที เขาก็คิดว่าผืนป่าแห่งนี้ไม่ได้เป็นผืนป่าที่ไกลจากเขตชุมชน อีกทั้งมันก็ไม่ได้เหมือนกับผืนป่าบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ที่จะได้มีสัตว์ป่าตามธรรมชาติอะไรที่ขนาดใหญ่เท่านี้ได้ เนื่องจากเสียงที่เขาได้ยินนั้น เขาคาดว่ามันเป็นเสียงของสัตว์ที่น่าจะมีขนาดใหญ่กว่าคนขึ้นไป แต่ถ้าจะให้คิดว่าเป็นเสียงของคนก็ไม่น่าจะใช่ เพราะชาวบ้านในละแวกนั้น คงไม่น่าจะเดินเข้ามาในป่าลึกๆในเวลากลางคืนแบบนี้ คุณวีนหยิบอาวุธที่เขาติดตัวมาด้วยขึ้นมาแนบกายตามสัญชาตญาณ โดยจัดท่าจัดทางของตัวเองให้อยู่ในลักษณะที่เตรียมพร้อม หากว่ามีอะไรสักอย่างที่เข้ามาจู่โจมเขา เขาก็จะได้พร้อมตอบโต้ได้ในทันที แต่ในขณะที่คุณวีนกำลังเตรียมตัวอยู่นั้น ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จู่ๆตัวเขาก็หมดสติแล้ววูบหลับไปเลย เหมือนกับคนที่โดนวางยายังไงอย่างนั้นไม่มีผิด คุณวีนเล่าว่า ในขณะที่เขาหมดสติไปนั้น เขาก็ได้ฝันว่าเขากำลังนอนอยู่บนเปล ซึ่งภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าของเขา มันก็คือผืนป่าบริเวณที่เขาตั้งที่พักนั่นแหละครับ ซึ่งขณะที่เขากำลังนอนๆอยู่นั้น สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ชวนให้ขนหัวลุก นั่นก็คือเมื่อมองขึ้นไปบนต้นไม้ที่เขาใช้ผูกเปล เขากลับเห็นว่ามีตากับยายคู่หนึ่ง กำลังนั่งห้อยขาแกว่งไปแกว่งมาอยู่บนต้นไม้ ซึ่งจุดที่พวกเขานั่งอยู่นั้น มันสูงเอามากๆ และมันแปลกตรงที่ว่าในความฝัน คุณวีนกลับมองเห็นตากับยายคนนั้นได้อย่างชัดเจน แม้ทั้งคู่จะอยู่ในความมืดมากเท่าไหร่ก็ตาม และในขณะเดียวกัน คุณวีนก็สังเกตเห็นว่า ตากับยายคู่นั้นกำลังส่งยิ้มแบบแปลกๆมาทางเขาครับ รอยยิ้มดังกล่าวของตายายไม่ได้เป็นรอยยิ้มที่ส่งออกมาด้วยความเอ็นดู แต่มันเป็นรอยยิ้มที่แสยะยิ้มออกมาแปลกๆ ที่เมื่อมองดูชัดๆ เขาก็รู้สึกว่ารอยยิ้มของตายายคู่นั้น มันชวนให้เขาขนลุกออกมากๆเลยครับ คือคุณวินก็อธิบายไม่ถูกนะครับว่ามันเป็นยิ้มแบบไหน รู้แค่เพียงว่าภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าเขาในตอนนั้น มันทั้งน่ากลัวและน่าสยดสยองในเวลาเดียวกัน เขาบอกว่าลักษณะเสื้อผ้าที่ตายายคู่นั้นใส่ ดูแล้วไม่น่าจะเป็นชุดของคนยุคปัจจุบันอย่างแน่นอน เนื่องจากมันดูคล้ายกับชุดโบราณที่คนสมัยก่อนเขาใส่กัน ขณะที่คุณวินกำลังถูกสะกดให้จ้องมองรอยยิ้มมันน่าสยดสยองอยู่นั้น จู่ๆตากับยายก็ได้ยกมือขึ้น แล้วชี้นิ้วมาทางคุณวินที่นอนอยู่ในเปล แต่ทันใดนั้นเอง ร่างของตากับยายที่อยู่บนต้นไม้ มันก็หายวับไปในทันที ก่อนที่ทั้งคู่จะมาปรากฏกายอยู่ข้างๆคุณวีนแทน โดยมานั่งอยู่ทางขวามือของเขาข้างๆกองไฟ พร้อมกับรอยยิ้มอันน่าสยดสยองคู่เดิม คุณตาและคุณยายเอ่ยปากพูดกับคุณวีนโดยใช้ภาษาที่ดูโบราณเอามากๆ ซึ่งเขาก็จับใจความได้ประมาณว่า พรุ่งนี้เช้า มึงต้องรีบออกจากป่านี้ให้เร็วที่สุด ถ้ามึงไม่ออก กูจะบีบคอมึง กูจะฆ่ามึง กูจะหักคอหักขาหักตัวมึงให้เหมือนกับตั๊กแตนเลย แล้วหลังจากนั้น คุณวินก็สะดุ้งตื่นขึ้น และหลุดออกจากภวังค์นั้นในทันที คุณวีนตื่นขึ้นมาโดยที่ยังนอนอยู่ในเปลซึ่งผูกเอาไว้ข้างๆกองไฟอยู่เช่นเดิม เขาได้แต่คิดว่าความฝันเมื่อครู่มันช่างเป็นความฝันที่น่ากลัวเหลือเกิน แล้วยิ่งเป็นการนอนฝันร้ายอยู่กลางป่าคนเดียวอีกด้วย ยิ่งทวีคูณความหลอนเข้าไปอีก คุณวีนค่อยๆสาดสายสายตามองสภาพรอบๆตัวตามสัญชาตญาณ แล้วเขาก็ต้องแปลกใจครับ เนื่องจากสภาพของพื้นดินพื้นหญ้า จุดที่เห็นตากับยายมานั่งอยู่ในความฝัน ในตอนนั้นมันราบเรียบเหมือนกับมีคนมานั่งอยู่ตรงนั้นจริงๆซึ่งสิ่งที่เห็นดังกล่าวมันก็ทำให้คุณวินสับสนนะครับจนเขาเริ่มแยกไม่ออกว่าสิ่งที่เขาเห็นมันคือความจริงหรือความฝันกันแน่ คุณวีนพยายามเรียกสติของตัวเองกลับมาก่อนที่จะมานั่งคิดว่าตัวเองทำอะไรผิดไปหรือเปล่า เพราะการที่เขาเข้ามาในป่าแห่งนี้ตัวเขาเองก็ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อทำลายป่าหรือเข้ามาล่าสัตว์เพื่อความสนุกแต่ทำไมเหตุการณ์ที่น่ากลัวแบบนี้ถึงเกิดกับเขาได้ ในตอนนั้นคุณวีนรับรู้ได้ถึงความผิดปกติ เขาจึงตัดสินใจนั่งรอจนถึงรุ่งเช้าแล้วเขาก็รีบพาตัวเองออกมาจากป่าแห่งนั้นให้เร็วที่สุดในทันที คุณวีนเดินย้อนกลับมาตามทางที่เขาเคยทำสัญลักษณ์เอาไว้แต่ในขากลับออกมาคุณวีนกลับรู้สึกว่าเส้นทางมันดูไกลเอามากๆแตกต่างจากในตอนที่เดินเข้ามาอย่างสิ้นเชิง เขาใช้เวลาเดินเท้าออกมาอยู่พักใหญ่ๆ แล้วคุณวีนก็เริ่มเห็นสัญลักษณ์ที่ทำเอาไว้ตามต้นไม้มันปรากฏกลับมาเหมือนเดิมครับ ซึ่งในตอนนั้นเขาก็งงเอามากๆเลยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนก่อนเขาเห็นว่าสัญลักษณ์พวกนี้มันหายไปหมด อีกทั้งสภาพเส้นทางที่เขาเห็นเมื่อคืนมันก็ไม่ได้มีสภาพเหมือนในตอนกลางวันอีกด้วย พอคุณวีนหยิบเข็มทิศขึ้นมาดู เขาก็พบว่าเข็มทิศของเขามันกลับมาใช้ได้เฉยเลยครับ คุณวีนเล่าว่าตลอดเวลาที่เขากำลังเดินออกมาจากป่า เขารู้สึกคล้ายกับว่ามีสายตาของใครสักคน กำลังจับจ้องอยู่ในทุกย่างก้าวที่เขาเดินออกมา ซึ่งโดยปกติแล้วจากสัญชาตญาณที่เขาเคยเป็นทหารมาในตอนที่ออกไปปฏิบัติภารกิจ คุณวีนจะรับรู้ได้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างแต่ปรากฏว่าในครั้งนี้เขากลับไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าสิ่งที่กำลังจ้องมองเขาอยู่ในตอนนั้น มันยืนอยู่ที่จุดไหนอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังแล้วมันกำลังจะทำอะไรกับเขา อดีตทหารอย่างคุณวีนเดินออกจากป่าด้วยความหวาดระแวงมาตลอดทั้งทางจนในที่สุด คุณวีนก็สามารถออกจากป่าแห่งนั้นมาได้ เช้าวันต่อมา วัดที่อยู่ห่างจากบ้านเพื่อนออกไปประมาณห้ากิโลเขาก็ได้มีการจัดงานขึ้นมาพอดีคุณวีนจึงนั่งรถไปเที่ยวงานวัดพร้อมกับเพื่อนซึ่งในรถก็จะประกอบไปด้วยเพื่อนคุณวีนพ่อของเพื่อนแล้วก็น้องสาวของเพื่อน เมื่อไปถึงที่วัด คุณวีนก็พบว่าบริเวณทางเข้าวัดแห่งนั้น มันเป็นเหมือนปากทางเข้าถ้ำครับ คือก่อนถึงทางเข้าเนี่ย มันจะมีต้นไม้ปกคลุมตลอดทั้งสองข้างทาง ซึ่งต้นไม้เหล่านั้น มันก็จะอยู่ในลักษณะที่โน้มเข้าหากัน จนกลายเป็นอุโมงค์ต้นไม้ยาวไปถึงปากทางเข้าถ้ำ ซึ่งคุณวีนก็สังเกตเห็นว่า บริเวณปากทางเข้าวัดแห่งนั้น เขาจะมีศาลศาลหนึ่งตั้งอยู่ครับ ลักษณะของศาลดังกล่าว จะมีขนาดใหญ่คล้ายกับศาลตายายที่เราเห็นทั่วๆไป และเมื่อคุณวีนมองเข้าไปภายในศาล ก็พบกับรูปปั้นแกะสลักของคนสองคน แต่สิ่งที่ทำให้คุณวีนถึงกับช็อกนั่นก็คือ รูปปั้นดังกล่าว มันเป็นรูปปั้นตากับยายคู่หนึ่ง และชุดที่สวมใส่อยู่บนรูปปั้นคู่นั้น มันเหมือนกับชุดของตาและยาย คนที่คุณวีนฝันถึงตอนที่อยู่ในป่าเมื่อคืนนั่นเองครับ นอกจากนี้คุณวีนยังบอกอีกว่า นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเคยมาวัดแห่งนี้ แล้วก็ไม่เคยเห็นศาลดังกล่าวมาก่อนในชีวิตเลย สิ่งที่เห็นมันทำให้คุณวีนยืนอึ้งอยู่สักพัก จนคุณพ่อของเพื่อนเขาก็จับสังเกตได้ จึงเดินเข้ามาสอบถามคุณวีนว่าเขาเป็นอะไร มีอะไรหรือเปล่า ก่อนที่คุณวีนจะตัดสินใจเล่าเหตุการณ์ทั้งหมด ที่เกิดขึ้นในป่าเมื่อคืนก่อนให้คุณพ่อของเพื่อนฟังครับ เมื่อพ่อของเพื่อนได้รับฟังเรื่องราวดังกล่าวแล้ว ท่านก็บอกกับคุณวีนประมาณว่า ป่าแห่งนี้ไม่ค่อยมีใครเข้าไปในตอนกลางคืนหรอก จะมีก็แต่ชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าตอนกลางวัน แล้วก็ไม่มีใครเข้าไปลึกถึงจุดที่คุณวีนเข้าไปด้วย และที่น่าพิศวงไปกว่านั้นก็คือ คุณวีนบอกว่าจุดที่เขาพักแรมในคืนนั้น เมื่อเงยหน้าขึ้นไปมองยังเขาลูกที่เขาเดินป่าเข้าไป เขาก็คาดว่าหากลากเส้นตรงลงมาจากจุดที่เขาพักแรม มันจะตรงกับหัวของรูปปั้นตาและยายที่อยู่ในศาลพอดีครับ นอกจากนี้คุณพ่อของเพื่อนยังบอกอีกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณวีนเนี่ย บางทีแล้วอาจจะเกิดจากการที่คุณวีนเข้าไปในป่าด้วยความไม่เชื่อ ไม่เคารพ แต่ยังดีที่คุณวีนไม่ได้มีเจตนาลบหลู่อะไร มันจึงไม่เกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายกว่านี้ขึ้นกับเขา หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น คุณวีนก็มีทัศนคติที่เปลี่ยนไป จากอดีตทหารที่ผ่านการฝึกหลักสูตรพิเศษมาอย่างโชคโชน ซึ่งหลักสูตรเหล่านั้นมันก็จะต้องถูกฝึกสภาพร่างกาย จิตใจ ให้ทนต่อสถานการณ์ต่างๆ เพื่อที่จะสามารถปฏิบัติภารกิจให้ลุล่วงได้ แต่พอมาเจอเหตุการณ์นี้เข้าไป คุณวีนก็เกิดความเคารพยำเกรงต่อความพิศวงของป่าเพิ่มมากขึ้น ซึ่งคุณวีนก็ได้สรุปกับตัวเองว่าสำหรับการเข้าไปในพื้นที่ป่านั้น มันมีสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่ ซึ่งก็เปรียบเสมือนกับการที่เราเข้าไปในบ้านของเขานั่นแหละครับ หากเราไม่กล่าวทักทายเจ้าบ้าน ไม่ยิ้มให้เจ้าบ้าน ไม่ยกมือไหว้เจ้าบ้านก่อนเข้าบ้านเขา ก็อาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างที่คุณวีนเจอก็ได้ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาในครั้งนั้น หากคิดในแง่ดี ตาและยายคู่นั้นอาจจะมาเตือนเพราะคุณวีนยังอยู่ในพื้นที่ของท่าน แต่ท่านเลือกที่จะมาเตือนด้วยท่าทีที่ดุไปหน่อย เพื่อที่จะทำให้คุณวีนกลัว เพราะไม่อยากให้คุณวีนเข้าไปลึกกว่านี้ และถ้าหากคุณวีนเข้าไปลึกจนไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ท่านปกปักรักษาอยู่ ท่านอาจจะคุ้มครองคุณวีนไม่ได้ และคุณวีนอาจจะเจอกับเหตุการณ์ที่เลวร้ายไปมากกว่านี้ก็เป็นได้ ซึ่งหลังจากที่ผมได้รับฟังเรื่องราวของคุณวีนแล้ว ผมก็เห็นตรงกันกับคุณวีนมากๆเลยนะครับ กับประโยคที่ว่าการเข้าไปในป่าก็เปรียบเสมือนกับการที่เราไปเข้าบ้านใครสักคน ดังนั้นการไปมาลาไหว้จึงเป็นสิ่งที่ควรถือปฏิบัติ เพราะผมก็มองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่หนักหนาสาหัสอะไร ที่เราจะทำความเคารพเจ้าบ้าน ก่อนที่เราจะย่างก้าวเข้าไปในพื้นที่ของเขา แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ว่าสาเหตุที่คุณวีนต้องไปประสบพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆในคืนนั้น มันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ